ได้มาแล้วจ้าเขาเปิดแล้ว ร้อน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  ชวีจะไปไหน นาวาเนื้องำเลยเหรอ เรวินครับ เขาบอกมีฉลามเหรอ
มีครับผม
ถ้าโชคดีนะจะเจอ
โชคดีครับ
อีก2ชุด ว้าว สปอนเซอร์อีกแล้ว คือที่มีก็คืออลังการอยู่แล้วนี่ได้ดูซีของขวัญวันเกิดเนี่ยรถ60คันนี่มาเติมอาป้าสปอนเติมเพิ่มครับ
ขอบคุณกันยังเนี่ยสองคน
โอ้โห
แล้วดูนาวาแกะดูนาวา ปีนไม่แกะ
แล้วคือลากกล่องมาเองด้วย
นาวาแกะดีๆกล่องจะได้เก็บกล่องได้ให้ป๊าป๊าแกะให้ดีกว่าอันนี้เดี๋ยวให้ป๊าป๊าแกะให้
จะได้เก็บกล่องไว้ด้วย
จะได้เก็บกล่องไว้ด้วยนาวาเดี๋ยว
เวลาเราแบกของกลับจะได้ยัดเป็นชุดเป็นชุดเขา ยืนถ่ายรูป เกาะกันไว้ก่อน ถึงอ่าวมาหยาแล้ว เพิ่งตื่นกัน นอนหลับอยู่ มาหยาได้มาแล้วจ้าเขาเปิดแล้วแต่ว่าห้ามเอาเรือเข้าเดินหาดได้อย่างเดียวแต่ห้ามเล่นน้ำแล้วตรงนี้ก็คือที่เรา
อันนี้มาอย่างเหมือนกัน
อันนี้ก็คือดำน้ำได้ตรงนี้เขาบอกมีฉลามเหรอ
ใช่
มีครับผม
ถ้าโชคดีนะจะเจอ
โชคดีครับด้านในครับผมเดี๋ยวผมไปด้วยก็ได้ครับพี่เดี๋ยวผมแนะนำให้เดี๋ยว
เดี๋ยวพาเจ้าถิ่นไปด้วย
ว้า ว นี่เรามาถึงอ่าวมาหยาแล้ว เลวินเลวิน จ้าเอ๋ เลวินก็มาเที่ยว โอ้น่ารักจังเลย โอ้น่ารักจังเลยครับ นาวันเจออะไร นี่ ฉลาม ชอบ เข้ามาถึงนี่แล้ว
ไปหมดเลย
มาหยา ไปเดินตามให้ทันนาวานสิเลวินอยู่ข้างหน้ากับป๊าป๊า จิ้มลิ้มมาอ่าวมาหยา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเท้าพองเท้าพอง เท้าพองเท้าพองขย่งขย่งกันแล้ว ที่นี่ทุกคนมาก็ต้องใส่หน้ากากนะ เพราะเขาเข้มงวดมาก ถ้าไม่ใส่
พี่วิ่งไปเลย
หน้ากากก็มาบนนี้ไม่ได้เลยนะว้าย ร้อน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  โอ้ไม่ไหวแล้ว แม่ไม่ไหว ร้อนเท้า ร้อนเท้ามาก โหยเท้าแทบพอง อุ้ยอุ้ย
ร้อนตัวไปหมดแล้วก็ร้อนตัว
แล้วอันนี้ลงได้ไหม ได้ครับผม
ไปเลย โหใสมาก
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้า เราอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ไม่รู้
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ที่เกาะพีพี
ใช่เหรอโอ้สวยมาก
ใช่
ตรงนี้น้ำใสมากเลย
เมื่อกี้เจออะไรบ้างคือเรา
ปาเดินไปเอาไปเรียงหินกัน ดูซินาวานจะตั้งสูงได้อย่างนี้ไหม มา ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ อ้าวไม่เรียงเหรอ เลวินมาแล้ว มาเลยโอ้ป๊าป๊าพาเลวิน ชวีจะไปไหน
บาบูบา ปีกูก
ชอบทะเลไหม
ู บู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  บูมบี
บิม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 
บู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 
เอ
เดโซ
Happy birthday to you. Happy birthday
เดดีนาว
มันดับอ่ะ เจ้าของวันเกิดยังนั่งกินขนมอยู่เลย ยังนาวารอก่อน Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไปแล้ว เย้ ได้เป่าเค้กแล้วนะ กินไหม กินไอติมกันนะ นาวาเดินง่ำเลยเหรอ อ้าว งามลุมไปเลยงี้เดี๋ยวรอช้อนเดี๋ยวรอช้อนเดี๋ยวรอช้อนเฮ้ย นาวา มีหนวดเหรอเป็นลุงซันต้าเลย
นัวนัว
ก็เค้กด้วยอ่ะ
ช้อนไหม
เอาช้อนหน่อยช้อนหน่อย มันจะละลาย
เลย
อะไรนะ
ให้หมดไป
กินให้หมดไปเลยใช่ไหม
แม่หนูยังมี มันใหญ่เกินไป
มาภูเก็ตรอบนี้พวกเราได้แวะเที่ยวหลายเกาะกันมากๆเลยค่ะ เด็กๆสนุกกันอย่างเต็มที่เลย เราอยู่ภูเก็ตกันทั้งหมด 9 คืน ตอนนี้เราก็จะได้เวลากลับไปถึงพังงากันอีกรอบค่ะ รอบนี้เด็กๆก็จะได้ไปเกาะซิมิลันกันอีกด้วย โอ้โห มาภาคใต้ทีได้เก็บหมดทุกเกาะเลย แถมเด็กๆได้เพิ่ม skill การว่ายน้ำอย่างเต็มที่เลย นาวานเองก็กล้ามากเลย ตอนนี้อายุครบ 4 ขวบแล้ว สามารถกระโดดน้ำเองจากท้ายเรือแถมบางครั้งก็ถอดชูชีพว่ายน้ำในทะเลได้ด้วยนะคะ โห แม่นี่ภูมิใจมากๆเลย
เลวินครับ โอ้แม่ไม่ไหวแล้ว ใช่
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กด จิ้มลิ้มแฟมมิลี่ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
เอ๊ะ บายกุ้งกิ้งเย้
ที่ต่อไปเราจะไปที่พังงาเราจะไปพักกันที่เดวาสมค่ะ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวกันที่เกาะซิมิลัน ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ